ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ติดครีมกันแดดมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงกันแดดเคาน์เตอร์แบรนด์นะครับเคาน์เตอร์แบรนด์ที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างแพงนะแล้วก็จับต้องยากนะครับ ในยุคแบบนี้เป็นอะไรที่ต้องประหยัดนะครับแล้วก็ แต่ ผมก็จะค้นหาทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลนะครับ ว่ามีกันแดดตัวไหนบ้างที่มันดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมก็พยายามไล่อ่านสรรพคุณนะครับ หลังจากที่ใช้จริงกันแดดพวกนั้นนะครับก็ไม่ได้เห็นผลครับหลังจากที่ล้างหน้านะครับก็ยังมีการบวมแดงแล้วก็เป็นรอยด่างดำที่เกิดจากการเผชิญแดดนั่นเองนะครับ ผมก็มาเจอแบรนด์ EVE'S นะครับใน Facebook นะครับจากนั้นนะครับผมก็ ติดต่อไปนะครับเพื่อทำการขอสั่งซื้อนะครับครีมกันแดดนะครับ2หลอดเพราะผมอ่านสรรพคุณของกันแดด EVE'S แล้วนะครับสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดเลยก็คือป้องกันแสงสีฟ้านะครับซึ่งกันแดด EVE'S เนี้ยตอบโจทย์ในเรื่องนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อและนำมาใช้นะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้ไปแล้วนะครับก็ บอกได้เลยว่ามันดีจริงๆนะครับนอกจากจะป้องกันแสงแดดให้เราแล้วโดยเฉพาะแสงสีฟ้านะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ติดมือถือมากๆนะครับแสงสีฟ้าก็จะมาจากมือถือคอมพิวเตอร์นะครับหรือไม่ก็ทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็น สิ่งที่ผมชอบมากนะครับแต่ละอย่างนะครับผมก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเขานานมากนะครับกันแดด EVE'S เนี่ยตอบโจทย์เลยครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ผมซื้อใช้ผมก็รู้สึกชอบนะครับเมื่อชอบนะครับผมก็เลยมานั่งคิดว่าช่วงนี้ เราตกงานนะครับ ด้วย ผลพวงของยุคนี้นะครับทำให้เราตกงานนะครับ เราก็เหมือนกลายเป็นภาระครอบครัวนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า ในเมื่อสินค้าของ EVE'S เนี่ยดีนะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยดีไหมนะครับผมก็เริ่มจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายไฮยาก่อนนะครับ ผมก็ซื้อสินค้าเพิ่มมาใช้นะครับ สินค้าที่ผมซื้อมาใช้นะครับก็ดีทุกตัวอีกนะครับก็ยิ่งทำให้ผมประทับใจอีกนะครับจากนั้นนะครับตอนนี้ผมกลายเป็นตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งแล้วนะครับก็คือเป็นตำแหน่ง mini stock แล้วนะครับก็คือ กลายมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของ EVE'S อย่างเต็มตัวแล้วนะครับและผมก็จะพัฒนาฝีมือนะครับการขายหรือว่าการ present สินค้านะครับ การปรึกษาปัญหาผิวให้ลูกค้าเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะสะสมลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับและผมก็คาดหวังว่าตัวผมเองจะเติบโตได้ในแบรนด์ EVE'S นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณแบรนด์ EVE'S นะครับจากใจจริงนะครับ ที่ทำให้ผมมีอาชีพเสริมนะครับแล้วก็ตอนนี้จะกลายเป็นอาชีพหลักนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้กลายเป็นภาระครอบครัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกำไรจากการขายแบรนด์ EVE'S นะครับ เพื่อที่จะมาแบ่งปันให้กับคุณแม่นะครับ ซึ่งก็ช่วยภาระครอบครัวได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็รู้สึก การไม่เป็นภาระของครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอขอบคุณแบรนด์ EVE'S จากใจจริงตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ทำให้ผมมีรายได้นะครับ แล้วก็มีอาชีพนะครับ มีเงินนะครับ ซึ่งสามารถไปจุนเจือครอบครัวได้บางส่วนนะครับ กราบขอบพระคุณมากๆ ครับ